สวัสดีครับสำหรับอุปกรณ์ smart home เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ควรจะเป็น smart อย่างแรกๆเลยนะครับโดยเฉพาะเมืองร้อนอย่างประเทศไทยเนี่ยก็คือแอร์เนี่ยแหละครับเราจะได้สามารถสั่งงานให้มันเปิดก่อนถึงบ้านก่อนถึงห้องได้นะครับพอมาถึงแล้วเนี่ยก็จะได้เย็นสบายนะแล้วก็แอร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเปิดปิดทุกวันอยู่แล้วถ้ามันเป็น smart เนี่ยเราก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับว่าจะให้วันไหนเนี่ยเปิดตอนกี่โมงปิดตอนกี่โมงเนี่ยก็สามารถทำได้เลยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีแอร์หลายรุ่นนะครับที่มีระบบ smart มี Wi-Fi เนี่ยติดมาให้กับโรงงานแล้วแต่ว่าบางรุ่นนะครับที่ยังไม่ได้มีระบบ smart เนี่ยหลายคนก็จะเลือกใช้เป็นตัว IR Blaster แบบนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นการส่งสัญญาณอินฟราเรดเนี่ยไปที่แอร์แต่ว่าปัญหาของตัว IR Blaster เนี่ยก็คือมันเป็น one way communication นะครับก็คือส่งสัญญาณไปที่แอร์ฝั่งเดียวนะครับมันจะไม่สามารถรับรู้ค่าสถานะล่าสุดของแอร์ได้ในแอปเราก็จะดูไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีใครมากดเปิดปิดผ่านรีโมทแบบธรรมดาเนี่ยตัวสถานะล่าสุดเนี่ยมันก็จะไม่ได้อัปเดตไปในแอปแล้วก็สำหรับตัว IR Blaster เนี่ยในการติดตั้งเราก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่ามันมีอะไรที่มันบังสัญญาณหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันบังสัญญาณเนี่ยมันก็จะส่งไม่ไปแล้วก็ถ้าในห้องนั้นเนี่ยมีแอร์รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันหลายตัวเนี่ยมันก็จะทำงานเหมือนกันหมดเลยนะครับวิธีการที่ผมแนะนำมากกว่าตัว IR Blaster เนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ตัว Wi-Fi module นะครับติดเข้าไปที่แอร์มันก็จะเป็นการสื่อสาร2ทางนะครับหากมีการสั่งงานที่รีโมทเนี่ยมันก็จะอัปเดตเข้ามาที่แอปเช่นกันซึ่งสำหรับตัว Wi-Fi module ที่จะมารีวิวให้ชมกันในคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าเป็น product ที่ผมเนี่ยได้ทำการ develop ขึ้นมาเองก็จะชื่อว่า WiFiKit นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปรอบหนึ่งแล้วตัวนั้นอาจจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับชื่อว่า WiFiKit 2 การติดตั้งเป็นยังไงรองรับแอร์ยี่ห้อไหนบ้างแล้วก็มีฟีเจอร์อะไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้มารีวิวให้ชมกันครับ สำหรับตัวโมดูลเนี่ยก็จะมี 2 เวอร์ชันนะครับสำหรับทำงานแบบคลาวด์นะครับผ่านแพลตฟอร์ม Tuya โหลดแอปแล้วก็ใช้ได้เลยกับอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับระบบ Home Assistant สำหรับคนที่มีเซิร์ฟเวอร์ตั้งไว้ที่บ้านอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูที่ตัว Tuya นะครับที่แบบโหลดแอปแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยตัวนี้นะครับก็จะชื่อว่า WiFiKit 2 นะครับสิ่งที่มีให้ไปด้วยนะครับก็จะมีตัวคู่มือการใช้งานแล้วก็จะเป็นสายเชื่อมต่อนะครับตรงรุ่นเข้าหัวมาจากโรงงานเทปกาว 3M ตัวโมดูลตัวเคสของโมดูลตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามาจากการพิมพ์3มิตินะครับแต่ว่าจะเป็นการพิมพ์ที่คุณภาพเนี่ยสูงหน่อยนะครับเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะว่ามาจากเครื่องพิมพ์3มิติหรือว่าเป็น injection mold สำหรับตัวโมดูลนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีปุ่มสำหรับสั่งงานแล้วก็รีเซ็ต1ปุ่มแล้วก็จะมีไฟ LED 2 ดวงแล้วก็ช่องด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อกับแอร์นะครับแล้วก็จะเป็น USB-C USB-C ตัวนี้เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เอาไว้อัปเกรดเฟิร์มแวร์ในกรณีฉุกเฉิน ตัวโมดูลตามปกติเนี่ยสามารถอัปเดตแบบ OTA ได้อยู่แล้ว แต่แบบเผื่อซวยนะครับ แบบไฟดับตอนกำลังอัปเกรดพอดี ตัวโมดูลก็จะประมาณนี้ครับมินิมอลไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนโมดูลอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้งานร่วมกับ Home Assistant เนี่ยจะชื่อว่า WiFiKit Serial ขออภัยนะครับที่ตั้งชื่อให้งง เวอร์ชันนี้ผมไม่ได้ให้คู่มือนะครับ เพราะว่าคิดว่าทุกคนเนี่ยโปรอยู่แล้วนะครับทำเป็นอยู่แล้ว ไม่ใช่นะครับ อันนี้ล้อเล่นจริงๆก็มี QR code นะครับ สามารถสแกนแล้วก็ดูวิธีการติดตั้งได้ เวอร์ชัน Home Assistant ของที่ให้มาก็เหมือนกันครับ มีสาย มีตัวเทปกาว แล้วก็จะมีตัวโมดูล ตัวโมดูลเนี่ยดูจากภายนอกก็คือเหมือนกันเป๊ะนะครับ แยกไม่ออกก็เลยจะต้องมีติดไว้นะครับ ว่าตัวนี้เป็น WiFiKit Serial พร้อมกับตัว MAC Address นะครับสำหรับการ config IP เนี่ยก็จะได้ง่ายหน่อย ถึงภายนอกจะเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าชิปด้านในต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับทั้ง 2 เวอร์ชันนี้ เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะแกะให้ดูนะครับว่าทั้ง 2 เวอร์ชันนี้เนี่ยต่างกันอย่างไรบ้าง ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ ซึ่งสำหรับตัวโมดูล WiFiKit ตอนนี้ณปัจจุบันที่เรารองรับเนี่ยก็จะรองรับกับยี่ห้อ Mitsubishi Electric Mr. Slim แล้วก็ตัว Daikin สำหรับยี่ห้ออื่นๆเนี่ยถ้าในอนาคตมีรองรับก็เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบในเพจนะ การติดตั้งเนี่ยถามว่าสามารถทำเองได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสามารถทำเองได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแบบ skill งานช่างเคยแกะแอร์เคยล้างแอร์ด้วยตัวเองอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเองได้ แต่ว่าถ้าคุณรู้ตัวว่าแบบไม่ได้มี skill งานช่างเลย หรือว่าไม่ถนัดที่จะปีนไปติดตั้งเองนะครับ ก็เรียกช่างแอร์มาล้างแอร์ครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยติดตั้งให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกกว่านะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มี skill ด้านการช่าง หรือว่าแบบไม่ได้มีอุปกรณ์ไม่ได้มีบันไดสำหรับการปีนไปติดตั้งเองนะ สำหรับแอร์ยี่ห้อ Mitsubishi Electric Mr. Slim นะครับ รุ่นอินเวอร์เตอร์ที่ไม่ได้เก่ามากออกมาไม่เกินแบบ 5-6 ปีนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้หมด ทั้งแบบติดผนังฝังฝ้า 4 ทิศทางนะครับใช้ได้หมดเลย ส่วน Fixed Speed เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันแต่จะต้องมีการเพิ่ม header แล้วก็ resistor บนบอร์ดนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับอันดับแรกเลยสำคัญมากก็คือต้องปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการแกะตัวหน้ากากของแอร์อย่างของตัวนี้เนี่ยก็มีสกรูทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับก็ขันออกให้หมด แล้วก็ตัวหน้ากากเนี่ยก็ยังไม่ออกนะครับต้องมีการปลดสลักก่อนโดยการดึงขึ้นนะบางรุ่นดึงจากด้านหน้าครับบางรุ่นเนี่ยดึงจากด้านบนใครใช้รุ่นไหนก็ลองหาอยู่ใน YouTube นะครับมีสอนเต็มไปหมดโอเคหลังจากนั้นก็สามารถแกะหน้ากากออกมาได้แล้วนะครับต่อไปก็ทำการเชื่อมต่อสายไปที่ตัวบอร์ดนะครับซึ่งบอร์ดของตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่บนแผง control หลักนะครับซึ่งก็ต้องแกะกล่องด้านข้างออกมา แล้วก็ทำการหาตัว connector นะครับที่เขียนว่า CN105 ตรงนี้แหละครับก็จะเป็น interface นะครับสำหรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอก ช่อง CN105 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนบอร์ดหลักนะครับด้านข้างของตัวเครื่อง แต่ว่าบางรุ่นเนี่ยก็จะอยู่ตรงแผงรับสัญญาณรีโมทนะครับอยู่ด้านหน้าของตัวเครื่องเลยแอร์ที่เป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะมีช่องมาให้พร้อมเชื่อมต่อ ส่วนสำหรับรุ่น Fixed Speed เนี่ยจะไม่ได้มีตัว connector มากับโรงงานนะครับจะเป็นแบบว่าช่องเปล่าๆตัว header หรือว่าตัว connector เนี่ยมันหายออกไปจากบอร์ดนะครับเราก็ต้องมาติดเพิ่ม แล้วก็จะมีตัว resistor หรือว่าตัวต้านทาน 2 ตัวนะครับที่ต้องติดเพิ่มเช่นกัน ใครไม่ชำนาญตรงนี้แนะนำให้เอาไปให้ร้านซ่อมมือถือ หรือว่าร้านซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยลงอุปกรณ์ให้นะครับ เพราะว่ามันขนาดค่อนข้างเล็ก โอเค หลังจากเจอช่อง CN105 เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเสียบสายจากตัวโมดูลเข้าไปแล้วก็ทำการร้อยสายไฟเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบตัวแอร์กลับ แล้วก็สายอีกด้านก็ทำการเสียบไปที่โมดูล ส่วนโมดูลจะติดตั้งไว้ที่ไหนด้านข้างหรือว่าด้านในเนี่ยอันนี้แล้วแต่เราเลยครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะมีช่องให้เก็บโมดูลนะครับ ก็อยู่ด้านบนเราก็เอาไปเก็บตรงนั้นได้ ส่วนสำหรับ Daikin นะครับรุ่นที่เป็นอินเวอร์เตอร์แล้วก็ไม่ได้เก่ามากสักประมาณไม่เกิน 5-6 ปีเนี่ยก็รองรับเช่นกันนะครับ รองรับทั้งรุ่นที่เป็น Room Air นะครับก็คือแอร์ติดผนังแล้วก็แอร์ฝังฝ้านะครับ Sky Air ก็รองรับเช่นกัน แต่ Daikin จะไม่รองรับระบบ Fixed Speed แล้วก็ VRV นะครับ สำหรับการติดตั้งของ Daikin เนี่ยก็คือคล้ายกับของ Mitsubishi Mr.Slim เลยครับก็คือแกะตัวหน้ากากของ Air ออก แล้วก็ในกล่อง control ด้านข้างนะครับตรงบอร์ดหลัก ก็จะมีช่องเชื่อมต่อ interface สำหรับควบคุมภายนอก ของ Air ติดผนัง Daikin เนี่ยจะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต S21 แต่สำหรับ Air Daikin บางรุ่นโดยเฉพาะรุ่นเริ่มต้นอย่างของผมเป็น FTKQ เนี่ยจำเป็นจะต้องติดตั้งตัวอุปกรณ์เสริมจากทาง Daikin เพิ่ม 1 ตัวนะครับก็จะเป็นตัว PC board หรือว่าตัว Interface Adapter สำหรับให้ Air เนี่ยสามารถเชื่อมต่อสั่งงานผ่านระบบภายนอกได้ แอร์รุ่นที่ต้องใช้ PC board นะครับเขาก็จะมีช่องอยู่แล้วนะครับตรงเมนบอร์ดเนี่ยเราสามารถเอา PC board เนี่ยไปเสียบติดตั้งได้เลย และหลังจากนั้นก็ให้เอาสายจากโมดูลนะครับเสียบที่ช่อง S21 บนตัว PC board ส่วนรุ่นที่ไม่ต้องใช้ PC board เนี่ยก็สามารถเสียบตรงไปที่เมนบอร์ดได้เลย ส่วนสำหรับแอร์ฝังฝ้าหรือว่า Sky Air นะครับไม่ต้องใช้ PC board ทุกรุ่น ตัว Sky Air จะใช้ช่องเชื่อมต่อ X50A กับ X35A นะครับต่อ 2 ช่อง หลังจากเสียบสายเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบตัวแอร์กลับ แล้วก็เสียบสายเข้าไปที่ตัวโมดูล แล้วก็ตำแหน่งสำหรับติดโมดูลนะครับ อันนี้ทาง Daikin เขาก็มีช่องเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถติดตั้งตรงนั้นได้เลย โอเค ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูจากการใช้งานแอปพลิเคชันกับตัว Tuya กันก่อนนะครับ แอปพลิเคชันของ Tuya เนี่ย ตัวนี้ก็รองรับทั้งแอปที่ชื่อว่า Tuya Smart แล้วก็ตัว Smart Life นะครับ สามารถใช้งานได้กับทุกแอปนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มของ Tuya หลังจากที่ทำการเปิดเบรกเกอร์ของตัว Air นะครับ แล้วก็ตัวโมดูลเนี่ยเชื่อมต่อกับ Air เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว Wi-Fi โมดูลก็จะมีไฟสีฟ้ากระพริบนะครับ ซึ่งก็คือเข้าสู่โหมดการเชื่อมต่อนะ แล้วหลังจากนั้นในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เปิดบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Tuya หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดบลูทูธไว้นะครับ ตัวแอปพลิเคชัน Tuya Smart Life เนี่ยก็จะมีตัว Wi-Fi โมดูลเนี่ยขึ้นมาให้เราทำการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าถ้าไม่ขึ้นเนี่ยเราก็ทำการกดปุ่มบวกนะครับ แล้วก็ add device แล้วก็รอให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันสแกนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่ข้อมูล Wi-Fi ของเราให้เรียบร้อยแล้วก็กด next แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ตัว Wi-Fi โมดูลเนี่ยก็จะเชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชัน Tuya ของเราแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยรองรับการใช้งานสั่งงานฟังก์ชันไหนกับ Air บ้าง ก็สำหรับ Air ตอนนี้ที่ผมเชื่อมต่ออยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว Daikin นะครับ FTKQ จะเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นย่อมเยาที่สุดนะครับ ก็ฟังก์ชันแรกเลยสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือสามารถสั่งงานเปิดปิดแอร์ได้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกปิดดูปึ๊บ ก็จะมีเสียงบีบนะครับ แล้วก็ตัวแอร์ก็จะทำการปิดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ปิดเรียบร้อย แล้วก็อยากจะให้ดูเรื่องความเร็วในการสั่งงานนะครับ ว่าเอ้ยมันมี delay ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ แล้วก็สังเกตที่ตัวไฟด้านหลังของตัวแอร์นะครับ ก็ทำงานทันทีนะครับ ไม่ได้มี delay อะไรทั้งนั้น ส่วนระยะเวลาในการอัปเดตข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการสั่งงานด้วยรีโมทเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีนะครับ กว่าในแอปมันจะอัปเดต ก็เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ตอนนี้ที่รีโมทอยู่ที่ 27.5 องศานะ เดี๋ยวผมจะปรับไปสัก 25 นะครับ แล้วก็ดูในแอปนะครับว่ากี่วินาทีมันจะอัปเดต ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน 10 วินาทีครับ อาจจะไม่ได้แบบ real time ทันทีนะ เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดของ Air แต่ก็ไม่นานครับ ไม่เกิน 10 วินาที แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าการที่เรามาปรับค่าในแอปพลิเคชันเนี่ย สมมุติผมตั้งไว้ที่ 27 รีโมทเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นเป็น 27 ตามนะครับ เพราะว่ารีโมทตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น one way นะครับ คือมันส่งสัญญาณไปอย่างเดียว แต่ว่ามันไม่สามารถอัปเดตข้อมูลล่าสุดเข้ามาที่ตัวรีโมทได้นะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดของ Air ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ รีโมทจะเป็น one way แล้วก็สำหรับฟังก์ชันต่างๆสำหรับ Daikin เนี่ยก็จะปรับอุณหภูมิเป้าหมายได้ที่ความละเอียด 0.5 องศานะครับ หรือว่าความละเอียดต่ำสุดตามที่สเปคของ Air ตัวนั้นทำได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวอุณหภูมิห้องนะครับ ก็สามารถดูได้ว่าอุณหภูมิห้องตอนนี้อยู่ที่กี่องศา แล้วก็เลือกโหมดของ Air นะครับ สามารถเลือกได้ Cold Fan Only Dry Heat Auto นะครับ แล้วก็สามารถเลือกความแรงของพัดลมได้นะครับ มี Auto แล้วก็ Level 1 ถึง Level 5 แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ในฟังก์ชัน More เนี่ย ก็จะมีการตั้งเวลานะครับ ตรงนี้เราก็สามารถตั้งค่าเปิดปิดในแต่ละวันได้นะครับ ว่าจะเอาเปิดช่วงเวลาไหนบ้าง ปิดช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ เราก็สามารถเลือกช่วงเวลาได้เลยสมมุติว่าผมอยากจะตั้งให้ปิดทุกวันตอน 7 โมงเช้านะครับ ก็เลือกไป แล้วจะเอาวันไหนบ้างก็ติ๊กวันไปนะครับ แล้วก็จะให้ทำงานอะไรนะครับ ให้ power เนี่ย off นะครับ แล้วก็กด save นะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทุกวันตอน 7 โมงเช้าแอร์ก็จะปิดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะมีฟังก์ชันการตั้งค่าการส่ายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สเปคของ Air เช่นกัน ตัวนี้รองรับแค่การส่ายแนวตั้งนะครับ เราก็สามารถเปิดปิดการส่ายได้ แต่ว่าการส่ายแนวนอนตัวนี้ไม่ได้รองรับนะครับ ถ้าเปิดปิดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตรง room temperature ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกราฟอุณหภูมิห้องย้อนหลังนะครับ ว่าอุณหภูมิห้องของเราเนี่ยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าของโมดูล ก็จะเป็นการตั้งค่าเปิดปิดตัวไฟ LED นะครับ สีเขียวๆดวงเล็กๆ ที่อยู่ที่ตัวโมดูล ตรงนี้เนี่ยผมได้feedback มาจากหลายๆคนนะครับ ก็คือแบบอยากจะนอนโดยที่ไม่มีแสงอะไรรบกวนเลย ตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดไฟได้นะครับ แล้วก็เสียงบีบการสั่งงานไปที่โมดูลเนี่ยก็สามารถเปิดปิดได้เช่นกันครับ แล้วก็ล่างสุดเลยเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลทางเทคนิคนะครับที่สามารถอ่านได้จากแอร์นะครับ อันนี้ของ Daikin นะ ก็จะสามารถอ่านอุณหภูมิภายนอกของแอร์ได้ตรงคอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็สามารถอ่านอุณหภูมิของคอยล์เย็นได้ แล้วก็จะมีความเร็วของพัดลมนะครับว่าหมุนอยู่กี่ RPM แล้วก็จะมีตัวคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับว่าทำงานอยู่ที่กี่เฮิร์ตซ์อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่สามารถอ่านได้ของ Air Daikin ครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูที่ตัว Mitsubishi Mr.Slim นะครับว่าสามารถสั่งงานอะไรได้บ้าง ก็interface อะไรก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ของ Mr. Slim เนี่ยจะสามารถปรับอุณหภูมิได้ที่ความละเอียดบวกลบ 1 องศานะ แล้วก็สามารถปรับโหมดได้เหมือนกันครับ แล้วก็สามารถปรับ fan speed ได้เหมือนกัน แล้วก็ในหน้า More เนี่ยของ Mr. Slim จะสามารถปรับได้ละเอียดกว่าของ Daikin นะครับ ก็จะสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาการสวิงแนวตั้งเนี่ยที่ตำแหน่งไหน แล้วก็การสวิงแนวนอนเนี่ยที่ตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะแอร์ต้องรองรับด้วยถึงจะปรับได้ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็น กราฟอุณหภูมิห้องนะครับ ว่าตอนนี้แล้วก็ที่ผ่านมาอุณหภูมิห้องอยู่ที่กี่องศา แล้วก็ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามากับ Air Mr. Slim บางรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คือเราสามารถดูได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยแอร์กำลังใช้ไฟอยู่ที่กี่วัตต์นะครับ แล้วก็จะสามารถดูย้อนหลังได้ว่าแอร์เนี่ยใช้ไฟกี่หน่วยนะครับ ใช้งานช่วงเวลาไหนเนี่ยกินไฟมากที่สุดนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้เลย แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ใครที่ใช้ฟีเจอร์ Energy Saving ของตัวแอปพลิเคชัน Tuya Smart เนี่ย ตัว Air Mr. Slim เนี่ยก็สามารถ add เข้าหน้าตัว Energy Saving ได้เช่นกันนะครับ เราก็จะสามารถคำนวณออกมาได้นะครับ ว่าในบ้านของเราเนี่ย มีอุปกรณ์ไหนที่ใช้ไฟมากที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถคำนวณออกมาได้นะครับ ว่าที่ใช้งานไปเนี่ยเท่ากับการใช้ไฟกี่หน่วยกี่บาทนะครับ ก็จะสามารถดูได้ผ่านตัวหน้า Energy Saving ตรงนี้เลย แล้วก็แน่นอนนะครับว่าโมดูลตัวนี้เนี่ยก็รองรับ Google Home นะครับ สามารถสั่งงานผ่านเสียง สั่งงานเปิดปิด สั่งงานอุณหภูมิได้ แล้วก็รองรับการ control ผ่าน Smart Display นะครับ Google Nest เช่นกัน แล้วก็ Amazon Alexa นะครับก็รองรับเช่นกันครับ ส่วนสำหรับโมดูลเวอร์ชัน Home Assistant วิธีเชื่อมเข้ากับระบบแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือในระบบ Home Assistant ของเราเนี่ยต้องมีตัว MQTT Broker ติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เชื่อมกับระบบ Home Assistant เรียบร้อย แล้วหลังจากที่ติดตั้งตัวโมดูลเรียบร้อยนะครับ ตัวโมดูลก็จะปล่อยตัว Wi-Fi Hotspot ออกมา เราก็ทำการเชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi Hotspot ของตัวโมดูลนะครับ แล้วก็ทำการใส่ตัวข้อมูล Wi-Fi ของเรา แล้วก็ตัวข้อมูลของตัว MQTT Broker ของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัว Air เนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาผ่านตัว MQTT Integration โดยอัตโนมัติครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่มเข้า Home Assistant เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ตรงด้านมุมบนนะกันหรือว่าข้างล่างนะครับ ถ้าใครสนใจแบบดูวิธีการแบบเต็มๆ โอเค ตอนนี้เพิ่มเข้าแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับฟังก์ชันการทำงานนะครับ ก็ต้องบอกว่าใน Home Assistant เนี่ยฟีเจอร์จะเยอะกว่าในแอปของ Tuya เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟีเจอร์ทดลองนะครับฟีเจอร์ experimental ที่แบบทดลองใช้งานก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานโอเคแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตให้เวอร์ชัน Tuya ต่อไปนะครับ โอเค ก็สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ อันนี้ก็ basic นะครับ สามารถปรับได้ที่ความละเอียด 0.5 องศา fan mode นะครับ จะมี auto quiet แล้วก็ระดับ 1-5 นะครับ แล้วก็ swing mode ก็สามารถเลือกได้นะครับ ระหว่าง hold กับ swing แล้วก็สำหรับเซนเซอร์นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิคอยล์เย็น รอบคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ Energy Meter นะครับ ว่าแอร์เนี่ยใช้งานมาทั้งหมดเนี่ยใช้งานไปกี่กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ค่านี้ก็จะเป็นเหมือนค่ามิเตอร์นะครับที่มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมีความเร็วรอบพัดลม อุณหภูมิภายนอก แล้วก็อุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็การตั้งค่าโมดูลนะครับ ก็จะมีเหมือนกันก็คือสามารถปิดเสียงบีบได้ แล้วก็สามารถปิดตัวไฟ LED ได้นะครับ ถ้าแบบว่าใครคิดว่ามันแยงตานะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับฟีเจอร์อีกอันนึงที่เป็น experimental หรือว่าทดลองเช่นกันก็คือการดู error code นะครับ ตัวนี้ก็รองรับทั้งตัวที่เป็น Daikin ที่เป็นติดผนัง แล้วก็ตัว Sky Air เช่นกันนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Mr.Slim กับระบบ Home Assistant นะครับ สิ่งที่สามารถทำงานได้เนี่ยก็แน่นอนครับ สามารถตั้งค่าปรับอุณหภูมิได้เหมือนกัน ปรับโหมดได้นะครับ ปรับ fan speed ได้ แล้วก็สำหรับ Swing Mode นะครับ สามารถเลือกได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะมีการใช้พลังงานนะว่าตั้งแต่เราใช้งานมาเนี่ยใช้ไฟไปแล้วกี่หน่วยนะครับ แล้วก็พลังงานตอนนี้นะว่ากำลังดึงกำลังไฟอยู่ที่กี่วัตต์ แล้วก็เหมือนกันครับ เราสามารถตั้งค่าโมดูลปิดเสียงบีบปิดไฟ LED แล้วก็สามารถรีเซ็ตค่าพลังงานนะครับ ที่มันเป็นค่าที่สะสมมาเรื่อยๆได้นะครับ สุดท้ายเดี๋ยวก็มาแกะตัวโมดูลดูนะครับว่าข้างในเนี่ยใช้ชิปอะไร ก็แหมแกะ product คนอื่นมาเยอะแล้วนะครับ product ตัวเองเนี่ยยังไงก็ต้องแกะนะ อันนี้ก็จะเป็นโมดูลสำหรับเวอร์ชัน Tuya นะครับ ตัวชิปโมดูล network เนี่ยก็จะมาจากทาง Tuya นะ เป็นชิป WBR3 มี Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ในตัว แล้วก็ตัว MCU หลักนะครับ ก็จะเป็น MCU ในตระกูลของ SAMD 21 นะครับ เป็น CPU ARM Cortex M0 แล้วก็สำหรับตัว Switching นะครับ ตัว Step Down ใช้เป็นของ Texas Instruments TPS 54231 ตรงนี้ผมตั้งใจใช้ของดีๆนะครับ มันจะได้ทนทานใช้ได้นานๆ แล้วก็จะมีตัวลำโพง buzzer นะครับสำหรับเสียงตอนสั่งงาน ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับบอร์ดเวอร์ชัน Tuya ส่วนบอร์ดเวอร์ชัน Home Assistant นะครับ ด้านในของตัวนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกับ Tuya โดยสิ้นเชิงนะครับ ชิปหลักที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว ESP นะครับ ESP32 S3 แล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับสำหรับคนที่อยากจะแฟลชเฟิร์มแวร์ใหม่เอง ก็มีตัว Serial Connector ให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าจะแฟลชผ่านตัว USB-C ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อผ่านตัว ESP โดยตรง แล้วก็ตัวปุ่ม LED แล้วก็ตัว buzzer ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ภาคจ่ายไฟตัวนี้ก็ใช้เป็นของ Texas Instruments เช่นกันครับ โอเคครับสำหรับโมดูลทั้ง 2 เวอร์ชันเลยเนี่ยก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็ต้องมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ เหมือนกับที่ product อื่นๆที่ผมรีวิวข้อดีเลยก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันเนี่ยสามารถอัปเดตข้อมูลนะครับตามการสั่งงานที่รีโมทได้นะ ไม่ว่าจะมีการกดปุ่มอะไรที่รีโมทหรือว่าการตั้งค่าอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตไปกับในแอปพลิเคชันได้ แล้วนอกจากนี้คุณจะเอาไปทำ automation อะไรต่างๆเนี่ยก็ได้นะครับ แล้วก็ผมค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของความเสถียรนะครับ ว่าการใช้ตัวโมดูล Wi-Fi แบบนี้เนี่ยมันเสถียรกว่าการใช้ ตัว IR Blaster หลายเท่านะครับที่แบบเราไม่ต้องลุ้นนะครับว่าแอร์มันจะสั่งงานแล้วมันจะเปิดหรือเปล่า มีอะไรมาบังตัวส่งสัญญาณหรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยสั่งงานยังไงก็ไปแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับข้อจำกัดนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งงานผ่านตัว Wi-Fi โมดูลเนี่ยตัวหน้าจอของตัวรีโมทที่เป็นอินฟราเรดเนี่ยมันจะไม่อัปเดตนะครับ เพราะว่ารีโมทตัวนี้เนี่ยมันก็ส่งอย่างเดียวนะครับ มันไม่สามารถอัปเดตข้อมูลได้อยู่แล้ว ยกเว้นว่าจะเป็นรีโมทแบบมีสายนะครับที่เชื่อมต่อกับแอร์โดยตรงอันนั้นน่ะหน้าจอของตัวแอร์ก็จะอัปเดตด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรองรับ Apple Home แล้วก็ Matter เนี่ยสำหรับโมดูลทั้ง 2 เวอร์ชันเนี่ยยังไม่ได้รองรับนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่าถ้าจะรองรับ Matter หรือว่า Apple Home เนี่ยมันจะต้องมีการทำ Certify นะครับ จะต้องมีการขอ License ซึ่งปริมาณที่ผมจำหน่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยังไม่เพียงพอนะครับ แล้วมันไม่คุ้มนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมดูเนี่ยการเชื่อมต่อกับ Apple Home หรือว่า Matter เนี่ยมันยังรองรับแค่แบบฟีเจอร์ basic basic อยู่เลย อย่างเช่นเปิดปิดปรับอุณหภูมิ ปรับความเร็วลมนะครับ มันจะไม่สามารถตั้งค่าอะไรที่เป็น Advanced ได้ ก็เลยยังไม่คุ้มค่านะครับ กับการที่จะรองรับ Apple Home หรือว่า Matter ในตอนนี้ แต่ก็มีวิธีการที่จะสามารถเชื่อมต่อไปที่ Apple Home ได้นะครับ ก็คือโมดูลเวอร์ชัน Home Assistant เนี่ย ถ้าเราเชื่อมไปที่ Home Assistant แล้วเราสามารถเชื่อมผ่านตัว HomeKit Bridge เนี่ยไปที่ตัว Apple Home ได้นะครับ หรือว่าจะเชื่อมผ่านตัว Home Bridge เนี่ยไปที่ Apple Home ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมก็เชื่อมไว้เรียบร้อยนะครับกับตัว Home Bridge ก็เนี่ยครับสามารถปิดได้นะครับ สามารถสั่งงานผ่านตัว Apple Home เนี่ยได้ตามปกติ สำหรับราคานะครับก็สำหรับโมดูล WiFiKit 2 เวอร์ชัน Tuya ราคาจะอยู่ที่ 1,490 บาท แล้วก็สำหรับโมดูล WiFiKit Serial สำหรับระบบ Home Assistant นะครับจะอยู่ที่ 950 บาท ก็มีจำหน่ายใน Shopee นะครับทั้ง 2 เวอร์ชันเลยรวมทั้งตัว Header นะครับสำหรับรุ่นที่ไม่ได้มี Header CN105 เนี่ยก็มีจำหน่ายเช่นกันนะครับลิงก์รายละเอียดเนี่ยก็จะอยู่ในคำบรรยายนะครับก็ผมเชื่อว่าสามารถไปกดโค้ดส่วนลดเนี่ยได้ก็จะถูกลงกว่านี้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะครับไม่ชัวร์ว่ามันสามารถใช้งานกับ แอร์รุ่นของตัวเองได้ไหมเนี่ยก็สามารถพิมพ์ถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับหรือว่าจะ inbox มาทั้งในเพจหรือว่าใน Shopee ก็ได้เช่นกันแล้วก็ถ้าใครมีแอร์รุ่นไหนที่อยากจะให้รองรับบ้างเนี่ยก็บอกกันได้ในคอมเมนต์เช่นกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ